สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ถูกลือสะพัด ใบเตย เคลียร์เอง ออกนอกประเทศจริงไหม หลังถูกลือสะพัดไม่หยุด ยังคงถูกจับตามองอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่ใบเตยและสามีดีเจแมนโดนหางเลขโยงคดี Forex 3D แม้ว่าก่อนหน้านี้ทั้งคู่ออกมาแถลงยืนยัน ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นกับคดีดังกล่าว รวมถึงดีเจแมนก็เป็นผู้เสียหายด้วยเช่นกัน ซึ่งทาง DSI ได้มีการประชุมสรุปคดี Forex 3D ก่อนเตรียมทยอยออกหมายเรียกผู้ต้องหาล็อต 16 คน รับทราบข้อกล่าวหาตั้งแต่ 15 กันยายน 65 ที่จะถึงนี้ ตามข้อมูลชี้แจงว่าดีเจแมนและใบเตยและอภิรักษ์มีความสนิทสนมค่อนข้างมาก ปรากฏมีรูปการรับประทานอาหารร่วมกัน รวมถึงออกงานร่วมกันหลายที่ และที่สำคัญตรวจสอบพบเส้นทางการเงินที่ชัดเจน มีเงินเข้าไม่น้อยกว่า 10 ล้านบาท ตามข้อมูลที่ชี้ว่าดีเจแมนและใบเตย ต้องเดินทางมารับทราบข้อกล่าวหา 3 ข้อหาหลัก ฐานความผิดโดยทุจริตหลอกลวง ร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน และร่วมกันฉ้อโกง เหมือนกับล็อตของพิงกี้ ช่วงกลางคืนของวันที่ 10 กันยายน 65 ที่ผ่านมา ดีเจแมนได้โพสต์ภาพตนเองกับภรรยาที่ถ่ายด้วยกันอยู่ริมทะเล มีโมเมนต์จับมือกัน และใบเตยก็ยิ้มอย่างมีความสุขในชุดสวยหล่อ มีแคปชั่นว่า จงจำไว้ว่าสิ่งร้ายๆที่เข้ามาในชีวิต เมื่อเข้ามาได้ มันก็ออกไปได้เช่นกัน ขอบคุณที่รักที่อยู่เคียงข้างกันเสมอ รักมากกว่าเดิม ล่าสุดใบเตยเคลื่อนไหวอีกครั้ง ด้วยการโพสต์ภาพกับลูกสาวน้องเวทมนต์ เขียนข้อความ ไข่หวานบ้านซูชิ ร้านซูชิทานง่าย รสชาติอร่อย ราคาน่ารัก เหมาะกับครอบครัวและเด็กๆมากๆ เพราะร้านกว้างขวาง ที่สำคัญสาขาเลียบด่วนเอกมัยรามอินทรา มี drive thru ด้วย สะดวกมาก ไข่หวานบ้านซูชิ และได้มีการรีโพสต์ Instagram Story เพื่อนๆที่แท็กมาเป็นคลิปตัวเองขณะกำลังขึ้นเวทีคอนเสิร์ต ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึก ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ